สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกระเป๋าแก๊ปตัว 50 ลิตรนะครับ เนื่องจากเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับ กว้างมากนะฮะ น่าจะใส่พิซซ่าได้ มีตัวแบ่งช่องไว้ให้ด้วยนะครับ มีที่เกี่ยว 3 จุดนะครับ ที่เกี่ยวพวกอาหารพวกอะไรนะฮะ 3 จุด ถัดมาเป็นด้านข้างนะครับ มีตัวเอาไว้ล็อกกับเบาะมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ บนล่าง 2 จุดนะครับ ด้านหลังมีให้สะพายได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็คล้ายๆกันนะครับ มีซิปด้านล่างนะครับ ซิปด้านล่างเอาไว้ใส่ตัวของด้านในนะครับ ที่เป็นพลาสติกครับ มีตีนกาวด้านบนนะครับ 3 มุมนะครับ เอาไว้มาล็อกกับที่อยู่ด้านหน้าและด้านข้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้รีวิวประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นความจุขนาด 50 ลิตรนะครับ ใหญ่สะใจเลยนะครับ สนใจทักไลน์ทักแชทเข้ามาสอบถามหรือมาดูสินค้าจริงได้นะครับ ขอบคุณครับ